เมื่อวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2565 ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี สมัยสามัญ สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2565 โดยมี ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีในครั้งนี้ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี